สวัสดีครับในการสนทนาเจาะลึกครั้งนี้เอ่อเราจะมาพิจารณาเรื่องราวของแอนน์ แฟรงค์นะครับเด็กหญิงชาวยิวที่เอ่อเสียงของเธอเนี่ยดังก้องผ่านกาลเวลาเลย มาจากบันทึกส่วนตัวที่เขียนตอนหลบซ่อนตัวช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากเนื้อหาคัดย่อเรื่องแอนน์ แฟรงค์บันทึกชีวิตในเงามืดนะครับ เป้าหมายก็คือไม่ใช่แค่ทบทวนเรื่องที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน แต่อยากจะค้นหาความหมายที่แบบว่าลึกซึ้งขึ้นในประสบการณ์ของเธอ แล้วก็ทำไมบันทึกเล่มนี้มันยังคงเอ่อทรงพลังอยู่จนถึงทุกวันนี้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าบันทึกของแอนเนี่ยไม่ใช่แค่การบันทึกเหตุการณ์นะคะ แต่มันเหมือนเป็นการเปิดหน้าต่างเข้าไปดูความคิด จิตใจ แล้วก็พัฒนาการของเด็กสาวคนหนึ่งเลย ที่ต้องเจอสถานการณ์ที่มันเอ่อสุดขั้วมากๆ มันให้มิติความเป็นมนุษย์ที่แบบสถิติหรือประวัติศาสตร์ทั่วไปอาจจะให้ไม่ได้ค่ะ
ใช่เลยครับ ถ้าเราย้อนไปจุดเริ่มต้นนิดนึง แอนเกิดที่แฟรงก์เฟิร์ต เยอรมนี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แต่ว่าแป๊บเดียวเอง ไม่กี่ปีครอบครัวก็ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เลย คืออพยพไปอัมสเตอร์ดัม
ค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่
ใช่ครับ หนีการคุกคามของนาซีที่มันแบบว่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้น
มันไม่ใช่แค่ย้ายบ้านธรรมดาแล้วนะคะ มันคือการหนีเพื่อเอาชีวิตรอดตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อืม ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เอ่อถูกต้องมาก ๆ เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะดูเหมือนปลอดภัยในช่วงแรก
ใช่ค่ะ แต่พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นาซีก็บุกยึดเนเธอร์แลนด์
ๆ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลยค่ะ ชีวิตชาวยิวก็ถูกบีบคั้นทันที ไม่ใช่แค่เรื่องเออต้องติดดาวดาวิดสีเหลือง หรือว่าแยกโรงเรียนนะคะ แต่มันยังรวมถึงการห้ามทำอาชีพหลายอย่าง ห้ามเข้าสวนสาธารณะ หรือกระทั่งการยึดทรัพย์สินด้วย
โห มันคือการลิดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์แบบว่าอย่างเป็นระบบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้ครอบครัวแฟรงค์เห็นแล้วว่าเอ่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากจะต้องหลบซ่อนตัว
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่การตัดสินใจเข้าเอ่อที่เรียกว่าห้องลับหรือ Het After House ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง
ไม่ใช่แค่ครอบครัวแฟรงค์นะ มีครอบครัวฟานเพลส แล้วก็คุณหมอฟานฟริสเฟเฟอร์อีกคน รวมเป็น แปด ชีวิตเลยค่ะ อยู่ด้วยกัน
โห แปด คนในพื้นที่จำกัดมากๆ
ค่ะ แล้วต้องอยู่นานถึง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด วัน
เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด วัน โอ้โห เกือบ เอ่อ สองปีกว่าๆ
ค่ะ ประมาณ สอง ปี หนึ่ง เดือน
มันยากจะจินตนาการนะคะ ถึงความกดดันทางจิตใจ
จริงครับ แล้วตรงนี้เองที่บันทึกเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ แอนได้รับสมุดบันทึกเป็นของขวัญวันเกิดตอนอายุ สิบสาม
ๆ ก่อนเข้าที่ซ่อนไม่นาน
ค่ะ ไม่กี่สัปดาห์เอง เธอก็เริ่มเขียนถึงคิตตี้ซึ่งเป็นเพื่อนในจินตนาการของเธอ บันทึกเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่ที่ระบายนะคะ แต่มันเป็นเครื่องมือสำคัญเลย ในการแบบว่าประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดในที่ซ่อน ความกลัวแล้วก็ความหวังต่างๆ ด้วย
เราจะเห็นพัฒนาการของเธอชัดเจนในบันทึกเลยไหมครับ จากเด็กสาวสู่คนที่เอ่อความคิดลึกซึ้งขึ้น
มากขึ้น เริ่มมีความคิดที่เอ่อลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
มีจุดไหนที่แบบว่าสะท้อนเรื่องนี้เป็นพิเศษไหมครับในบันทึก
มีหลายจุดเลยค่ะ แต่ที่ชัดๆ ก็คือ มุมมองที่เธอมีต่อคนรอบข้าง จากช่วงแรกที่อาจจะตัดสินคนง่าย ๆ หน่อย ก็กลายเป็นความพยายามที่จะแบบว่าทำความเข้าใจแรงจูงใจหรือความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้น รวมทั้งการครุ่นคิดเกี่ยวกับตัวเอง อนาคต ความหมายของชีวิต
ความฝันที่อยากเป็นนักเขียนนักข่าวที่เธอบอกไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอก็เริ่มมองมันอย่างจริงจังมากขึ้น ไม่ใช่แค่แบบว่าความฝันลมๆ แรงๆ แล้ว แต่เป็นเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จจริง ๆ หลังสงครามจบ
แต่ว่าโชคไม่ดีเลยนะครับ วันนั้นมันมาไม่ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม หนึ่งเก้าสี่สี่
ค่ะ ที่ซ่อนถูกพบ
ทุกคนถูกจับกลุ่ม ชะตากรรมหลังจากนั้นก็เอ่อเป็นไปตามเส้นทางอันโหดร้ายของนาซี
ใช่ค่ะ ทุกคนถูกส่งไปค่ายกักกัน แอนกับมากอดพี่สาวของเธอ ไปจบชีวิตที่ค่ายเบอร์เกนเบลเซน คาดว่าเสียชีวิตด้วยไข้รากสาดใหญ่ช่วงต้นปี หนึ่งเก้าสี่ห้า
สภาพในค่ายตอนนั้นคงจะเลวร้ายมาก ๆ เลยนะครับ
เลวร้ายมากค่ะขาดทั้งสุขอนามัยขาดอาหารทำให้โรคระบาดมันแพร่กระจายได้ง่ายมาก และที่น่าเศร้าคือแอนเสียชีวิตก่อนที่ค่ายจะถูกปลดปล่อยโดยทหารสัมพันธมิตร แค่ไม่กี่สัปดาห์เองค่ะ
โอ้โห ไม่กี่สัปดาห์มันน่าสลดใจจริง ๆ ครับ และในโศกนาฏกรรมครั้งนั้นทั้งหมดมีเพียงคนเดียวที่รอดชีวิต คือคุณพ่อออตโตแฟรงค์
ค่ะ มีเพียงคุณออตโต้คนเดียวที่รอดมาจากค่ายเอาชวิทซ์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการสังหารหมู่เลยนะคะ
การรอดของท่านจึงเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าทึ่งแล้วก็สำคัญมาก ๆ ต่อมรดกของแอน
ถูกต้องที่สุดค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณออตโต้กลับมาที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ย เขาได้รับบันทึกคืนจากมิปคีส ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเหลือคนสำคัญที่คอยดูแลครอบครัวตอนหลบซ่อน แล้วก็เป็นคนเก็บรักษาบันทึกไว้ให้
ครับผม
ท่านก็เลยตัดสินใจทำตามความปรารถนาของแอนก็คือการตีพิมพ์บันทึกในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ในชื่อ Het Achterhuis
แล้วก็กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกเลย บันทึกกลับของแอนแฟรงค์
ใช่ค่ะ The Diary of a Young Girl ที่เรารู้จักกันดี
อะไรคือเหตุผลอะไรคือพลังของบันทึกเล่มนี้ครับ ที่ทำให้มันยังสื่อสารกับผู้คนได้ข้ามยุคข้ามสมัยมาจนถึงตอนนี้
อืม ดิฉันคิดว่ามีหลายปัจจัยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเสียงที่มันจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาของแอนเอง ถึงแม้จะพูดถึงเหตุการณ์ที่มันใหญ่โตน่ากลัว แต่ว่ามันผ่านสายตาผ่านหัวใจของวัยรุ่นคนหนึ่ง มันทำให้ผู้อ่านรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายมากๆค่ะ
ครับ เข้าใจได้เลย
อย่างที่สองคือมันแสดงให้เห็นถึงพลังของจิตวิญญาณมนุษย์ ความหวังความฝันที่มันยังแบบว่าเบ่งบานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มืดมนที่สุด และอย่างที่สามอันนี้สำคัญมาก คือมันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือโฮโลคอสต์
ทำให้คนรุ่นหลังเข้าใจผลกระทบที่เลวร้ายของความเกลียดชังการแบ่งแยก
ใช่ค่ะ ผ่านเรื่องราวส่วนตัวที่มันจับใจมาก
มันเป็นบทเรียนที่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ จากเรื่องของคนคนเดียวกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของการต่อสู้เพื่อมนุษยธรรมไปเลย
ๆ ใช่ค่ะ บันทึกของแอนน์ แฟรงค์เนี่ยย้ำเตือนเราเสมอว่าท่ามกลางความโหดร้ายต่างๆ นานา มันยังมีความดี ความฝัน แล้วก็ความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมายเสมอค่ะ
ครับ ก่อนจะจบการสนทนาวันนี้ ผมก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าหากบันทึกของแอนไม่ได้รับการเก็บรักษาไว้ แล้วก็ไม่ได้ตีพิมพ์ออกมาเนี่ย โลกเราจะพลาดบทเรียนสำคัญอะไรไปบ้าง และเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย มันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจ และทัศนคติของผู้คนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และความเป็นมนุษย์ได้มากมายมหาศาลขนาดไหนจริง ๆ นะครับ